มาค่ะ เรามาดูวิธีการหั่น ทำมะม่วงแช่อิ่มกันนะคะ เราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ แล้วก็หั่นแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ อันนี้เราก็หั่นเอาเม็ดออกนะคะ ตามคำเรียกร้องค่ะ หั่นไปก็น้ำลายหกไป นี่เลยจ้า เศษมานี่เราก็แยกไว้ต่างหากค่ะ เดี๋ยวเราก็เอามาทำเป็น เป็นมะม่วงหยีอีกทีหนึ่ง ถ้าไม่ทำก็แจกแจกไว้ค่ะ อยากให้ยาวแค่ไหนเราก็ปรับเอาค่ะ จะอยากได้ชิ้นใหญ่อันนี้ก็ปรับได้นะคะ เครื่องเขาก็ปรับให้ได้ แต่ว่าใหญ่มากมันก็ กินยากค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจแช่อิ่มนะคะ ทักมาได้เลยจ้า ตามคำเรียกร้องค่ะ ทำน้ำเชื่อมนะคะ ถ้ามะม่วง อันนี้มะม่วงละสิบกิโลนะคะ เราจะใช้เกลือสี่ช้อน ค่ะ แถมอีกหน่อยอันนี้เพราะว่ามันเป็นเกลือเม็ดใหญ่ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาลนี้สี่กิโลนะคะ น้ำตาลสี่กิโลค่ะ อันนี้เราทำสิบกิโลนะคะ มะม่วงแช่อิ่ม มะม่วงแช่อิ่มสิบกิโล ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็คนค่ะ ละลายน้ำตาล แล้วก็ตามด้วยสีผสมอาหารลงไปเลยค่ะ หนึ่งซองค่ะ อันนี้เป็นสีเหลืองดอกคูณนะคะ มันจะไม่แดง มันจะเป็นออกเหลืองอ่อนๆ นี่เลยค่ะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่า จนกว่ามันจะเดือด แล้วก็ชิมดูอีกรอบหนึ่ง นี่เลยค่ะ เดือดเดือดเลยค่ะ นี่เราก็เบาแก๊สค่ะ นี่เลยจ้า อันนี้เราเอาแช่น้ำเชื่อมแล้วนะคะ น้ำที่เราทำไว้ แล้วก็ล้างเสร็จสะอาดเรียบร้อย แล้วก็เอามาแช่น้ำเชื่อมค่ะ การล้างมะม่วงดองนะคะ ล้างที่เราหั่นแล้วเนี่ย ห้ามใช้น้ำบาดาลนะคะ ถ้าเราใช้น้ำบาดาลมันผิวมันจะดำทันที ผิวมะม่วงเนี่ยมันจะดำเลยค่ะ นี่เราก็มากลับนะคะ เราแช่ได้สักพักหนึ่งแล้ว เราก็มากลับให้ข้างล่างขึ้นเอาไว้ข้างบน แล้วก็เอาข้างบนลงไปไว้ข้างล่างนะคะ เราจะกลับอย่างนี้ประมาณสามรอบสี่รอบอะก่อนเราจะขึ้นบ้านเลย เพราะว่าถ้าไม่งั้นอีแถวข้างหน้ามันก็จะสีจะจืดค่ะ ข้างล่างสีมันก็จะเข้ม เราใช้สาไออะไรนะ เราใช้สีผสมอาหารนะคะ เราใช้สีผสมอาหารหนึ่งซองค่ะ ต่อมะม่วงสิบโล มาค่ะ หลังจากที่มันอยู่ได้แช่ไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ สีเสมอกันนะคะ เห็นไหม สีน้ำกับสี สี นี่ค่ะ สีน้ำกับสีมะม่วง มันก็จะเป็นสีเดียวกันนะคะ นี่เราก็พร้อมแล้วค่ะ พร้อมใส่ถุงนะคะ ใครสนใจก็สั่งมาได้นะจ๊ะ กรอบๆค่ะ เดี๋ยวลองชิม เห็นไหมคะ กรอบไม่กรอบจนหักอ่ะ กำลังดีค่ะ ไม่หวานมาก เดี๋ยวจะแถมพริกเกลือให้ด้วยนะคะ แถมพริกเกลือไปในถุงให้ด้วยจ้า